โอเคค่ะ ลูกค้างานต่อมาค่ะ รุ่นบอยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเท่ๆนะคะ เป็นงาน on top ของร้านเลยนะคะ สีที่น้องชี้ใส่จะเป็นสีบัวกะปิ เราจะมีด้วยกันอยู่หกสี เดี๋ยวแป้งอธิบาย detail ให้ดูก่อนนะ รุ่นบอยราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ความผ้าก็จะกลางๆนะคะ ลูกค้าไม่หนาแต่ว่าไม่บาง อูผ้าดูเป็นทรงมากเลยนะคะ ลูกค้ากระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ กระดุมด้านหน้าหกเมตรแบบนี้ มีความเป็นเกาเกาหลี blazer blazer เกาหลีนะคะ อ่าแล้วขอดูด้านหลังหน่อย ข้างหลังไม่ผ่านะคะ ความยาวปกติก็จะยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ อกไม่เกิน สี่สิบสอง ความยาว ยี่สิบเจ็ด แขนไหลรอบรักแร้สิบ แขนไหลรอบรักแร้ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ ส่วนต้นแขนประมาณ สิบห้า นะคะ ลูกค้า ความสีนะคะ มีอยู่ด้วยกัน รุ่นนี้เป็นสีกะปิค่ะ กระเป๋าใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า ซับด้านใน อันกระดุมก็ใช้งานได้จริง เดี๋ยวจะให้ดูซับด้านใน ซับด้านในจะสีตัวสีเดียวกับเนื้อผ้า รุ่นนี้จะผ้าอารมณ์แบบว่าไม่หนาแล้วก็ไม่หนัก ใครที่ใส่ outdoor ได้ ใครที่ชอบใส่ outdoor ต้องแนะนำรุ่นนี้นะลูกค้า มาโอเค มีอยู่ด้วยกันหกสีนะคะ สีที่น้องชี้ใส่ตัวนี้ บอยกะปิค่ะ อืม สวย บอยกะปิค่ะ หมุนหน่อย โอเค สีต่อไปค่ะ สี on top เหมือนกันนะคะ บอยเขียวค่ะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าคุ้มมากนะ เป็นจะบอกว่าเวอร์วังอลังการงานดาวดังดวง บอยเขียวค่ะ ลูกค้า สีเขียวจะเป็นเขียวอะไรดีอะ เขียวพาสเทลเนาะ
เขียวพาสเทล
เขียวมิ้นท์มิ้นท์ เขียวเบาๆประมาณนี้นะคะ เอ้ยสวย ลูกค้าสีขายดีสุดก็จะเป็นสีเขียว สีนี้นะคะ แล้วก็สีบัวกะปิ สวยค่ะ โอ้ยมีความเป็น โอ้ยเป็นค่ะ ใครสอนอะโอ้ยเป็น
เนี่ย
เป็น จ้างได้นะคะ ติดต่อแป้งมา แป้งไม่กินเปอร์ สีต่อไปค่ะ
อืม
สีน้ำตาลโทนมัสตาร์ดนะคะ จะเป็นน้ำตาลออกแนวไปทางเหลืองนิดนึง น้ำตาลโทนมัสตาร์ดค่ะ สวยอะ สวยทุกสีอะ ลูกค้าแล้วแต่คนชอบโทนนะคะ เลือกถ้าคนผิวขาว แป้งว่าเลือกตามที่ชอบเลย เอ่อ เลือกตามสีโทนที่แบบโทนที่อยากได้เลยค่ะ ลูกค้า ถ้าคนผิวคล้ำ ผิวคล้ำสีไหนดี
สีนี้ก็สว่างนะ
เออ นะ ไม่ได้ทากันคล้ำนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่น้ำตาลเข้ม อืม ไม่ทา ไม่ ไม่ทา ไม่ทากันคล้ำลงไป โอเคค่ะ สีต่อไป สีชมพูนมค่ะ จะเป็นสีชมพูนมแบบว่าใครมีโครงการแบบว่าไปธีมนั้นธีมนี้งานแต่งอะไรอย่างนี้นะ สีชมพูนมค่ะ เฮ้ยก็หวานอยู่นะ ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า เท่เนาะ หวานแต่แบบเท่ๆเนาะโอ้ยสวย สีชมพูนมค่ะ เท่จ้า อืม สีขาวค่ะ
จะเอาแบบเป็นแบบคลุมก็เก๋นะคะ
อืม ใช่ ขาว ขาวบริสุทธิ์ฝุ่นอนามัย
อืม
รุ่นบอยอกไม่เกิน สี่สิบสอง นะคะ ความยาว ยี่สิบเจ็ด ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท บอยดำค่ะ คือ เอ่อ อกไม่เกิน สี่สิบ สี่สิบสอง อ่ะ เพื่อความสบายแล้วนะคะ ลูกค้า อือฮึ อือฮึ โอเค